สวัสดีครับ เผาถ่านครับถ่านไม้ย่างครับ เขา ให้ถังน้ำมันครับ มันใหญ่พอครับ หน่อยๆลงก่อน ไม้ย่างมันแห้งเลยครับ เผาง่ายครับจุดแป๊บเดียวก็ติด นี่นะครับ มันสีเรียงแน่นอนนะครับ ทั้งขางว่างๆนี่ก็ เอาเรียงตั้งขึ้นตั้งขึ้นครับแล้วก็ มันเต็มแล้วก็จุดครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเบิ้งขั้นตอนต่อไปครับ หาไม้น้อยๆมายัด ไปให้มันเต็มครับ เต็มถังแล้วค่อยจูด เผาเทื่อแรกคือกันนะครับ บ่เคยเผาคือกันครับ งานแรกครับสิเป็นถ่านให้บ่ดอก ใครมีวิธี ดีกว่านี้ก็แนะนำมาเลยนะครับ ผมกำลัง เคยเฮ็ดเทื่อแรกคือกันครับ ทั้งข้างสิยัดให้มันเต็มครับ มันทันเต็มเนี่ยครับ เป็นถ่านให้บ่ดอก งานแรกครับ มาครับเลี้ยงเต็มนะครับ จุดครับมาเลย งานแรกครับ บ่เคยเผาจักเทื่อครับ ใครมีวิธีดีแนะนำเลยเด้อครับเทศถือบ่ครับแนวนี้ เขาเผาแนวนี้บ่ครับ ขี้ยางแห้งเด้อครับนี่
สิลง
เป็นแบบเคสนำ <laughs> นี่เข้ากล่อง
เดี๋ยวเข้ากล้อง
โอ้ยไฟว่าทันลุกเนาะ เห็นติดก่อนนี่ที มาลุ้นนะครับสิเป็นถ่านหรือสิเป็นขี้เถ้าครับ
จานหนึ่งเดี๋ยวสองสอบไปให้ อ้าวมันติด
ถ้าไฟติดครับค่อยสิปิดไว้ครับ ครับ มันไฟลุก แห้งๆแล้วก็ปิดตัวนี้ไว้ครับ ปิดไว้เลยครับ แต่ตอนนี้ไฟบ่ทันติดครับ เริ่มลุกเลยครับ ไฟเริ่มลุกแล้วครับ แต่ว่าเห็นไหม้ดีกว่านี้ก่อนครับจัง ปิดครับ ถ้าปิดเลยมันสิดับครับ ไฟเริ่มแห้งแล้วครับ ปิดไว้ ตอนนี้ยามมื้อเช้านะครับ มื้อแลงก็มาปิดเลยครับ มื้อแลงนี่น่าสิไหม้เบิดครับแล้วก็มาปิดบ่ให้มีอากาศเข้านะครับ เห็นเป็นถ่านครับบัดนี้ ใช้เวลา มื้อหนึ่งครับ ปิดไว้ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็มาเก็บครับ เผาถังนี่ครับ สิบ่ได้ใช้เวลาหลายมื้อคือเตาอบปานใดครับ มื้อต่อมื้อนะครับ ก็ได้เก็บแล้ว เผายามมื้อเช้ายามมื้อแลงมาปิดบ่ให้มีอากาศเข้าแล้วก็ ยามมื้อเช้าก็เก็บได้เลยครับ เป็นถ่านเรียบร้อย แต่ว่า เผาเทื่อแรกครับ มามาลุ้นว่าสิเป็นถ่านหรือเป็นขี้เถ้าครับ ส่ำนี้แหละครับ ก็บ่ยากหรอกครับ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิปิดครับให้ไฟมันติดแรงกว่านี้ก่อน ไปครับไฟติดแล้วครับปิดไว้ครับบัดนี้ โอ้มาฮ้อนเลย เอ้อ ปิดทั้งหนึ่งทั้งเงื้อ ปิดไว้ครับ มื้อแลงก็มาปิดอีกเทื่อนึงครับ ปิดบ่ให้มีอากาศเข้าครับมื้อแลง ตอนนี้ยังมีอากาศเข้าได้อยู่ โอ้ระวังเด้อครับแบบฮ้อนฮ้อน ปิดจั่งใดเลย มันบ่แม่นสิดับซะหมดเลย ไปครับ เรียบร้อยครับ